สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะเกี่ยวกับเรื่องจังหวะดนตรี และนี่นะคะก็คือตัวชี้วัดนะคะที่เด็กๆจะได้รับนะคะจากการเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะหนึ่งนะคะเด็กๆสามารถนะคะเคาะจังหวะหรือเคลื่อนไหวร่างกายนะคะให้สอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงได้นะคะนี่คือตัวชี้วัดนะคะที่เด็กๆจะได้รับ นะคะไม่ต้องจดนะคะเด็กๆขา ต่อไปค่ะ เราไปดูจุดประกายความคิดกันบ้างนะคะนี่คือจุดประกายความคิดนะคะเขาถามว่าสิ่งของใดบ้างคะที่ทำให้เกิดจังหวะได้นะคะอาทิตัวอย่างเช่นถ้าครูฝนเคาะโต๊ะนะคะมันก็เกิดเสียงใช่ไหมคะแล้วถ้าครูฝนเคาะให้มันเป็นจังหวะได้ไหมคะ อ่าได้นะคะเด็กๆลองทำตามนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูคุณลักษณะของจังหวะกันบ้างนะคะจังหวะนะคะเป็นสิ่งที่ควบคุมความช้าและความเร็วนะคะของบทเพลงและสามารถนำจังหวะเนี่ยไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะเช่นการตีกลองให้จังหวะในการเดินขบวนพาเหรดนะคะเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียง นะคะนี่คือความหมายของคำว่าจังหวะนะคะจังหวะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควบคุมความช้าและความเร็วนะคะของบทเพลง และก็สามารถนำจังหวะเนี่ยไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะอาทิตัวอย่างเช่นนะคะการตีกลองให้จังหวะในการเดินขบวนพาเหรดนะคะเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกัน นะคะและนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะการเดินขบวนพาเหรดนะคะเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงรูปภาพที่หนึ่งนะคะเป็นการใช้กลองนะคะควบคุมจังหวะการเดินให้เกิดความพร้อมเพรียงกัน ส่วนรูปภาพที่สองนะคะเป็นการใช้นกหวีดนะคะเพื่อให้จังหวะในการปฏิบัติตามคำสั่ง เด็กๆไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกับครูฝนเลยแล้วเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนเนี่ยครูฝนจะมาอธิบายในเนื้อหาบทเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่อง นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ต่อไปค่ะจังหวะในการบรรเลงดนตรีไทยนะคะเด็กๆรู้หรือไม่ว่าแบ่งออกเป็นกี่ลักษณะ อ่ะอย่าเพิ่งดูบนหน้าจอสไลด์นี้นะคะ ไม่ทันแล้วใช่ไหมคะอ่ะแบ่งออกเป็นสามลักษณะนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน หนึ่งนะคะจังหวะพื้นฐาน จังหวะพื้นฐานนะคะเป็นจังหวะทั่วไปที่ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องกำหนดเองนะคะจังหวะพื้นฐานเป็นจังหวะที่เกิดจากการกำหนดของแต่ละบุคคล จึงทำให้ไม่พร้อมเพรียงกัน แต่ถ้ามีการกำหนดจังหวะนะคะก็สามารถทำให้เกิดความพร้อมเพรียงในการทำกิจกรรมร่วมกันได้ อาทิตัวอย่างเช่นนะคะการเดินสวนสนามของทหาร รวมไปถึงการพายเรือ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะรูปภาพที่หนึ่งนะคะจะเป็นรูปนะคะการเดินสวนสนามของทหารนะคะ ส่วนรูปภาพที่สองนะคะก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับการพายเรือ นี่คือความหมายนะคะของคำว่าจังหวะพื้นฐานนะคะซึ่งเป็นจังหวะทั่วไปที่ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องกำหนดเองนะคะจังหวะพื้นฐานเป็นจังหวะที่เกิดจากการกำหนดของแต่ละบุคคล จึงทำให้ไม่พร้อมเพรียงกันนะคะเด็กๆคะแต่ถ้ามีการกำหนดจังหวะ ก็สามารถทำให้เกิดความพร้อมเพรียงในการทำกิจกรรมร่วมกันได้ ต่อไปค่ะ สองนะคะจังหวะฉิ่ง เป็นจังหวะที่ใช้ฉิ่งนะคะเป็นเครื่องกำกับจังหวะ ฉิ่งเนี่ยก็จะมีอยู่สองเสียงด้วยกันนะคะก็คือเสียงฉิ่งและก็เสียงฉับ ส่วนนี้คือรูปภาพตัวอย่างนะคะของฉิ่งเด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะสำหรับเครื่องดนตรีไทย นะคะที่เราเรียกว่าฉิ่งนะคะเสียงฉิ่งนะคะจะมีเสียงแหลมกังวานและเป็นเสียงยาวนะคะส่วนเสียงฉับนะคะจะมีเสียงไม่กังวานและเป็นเสียงสั้น นี่คือความแตกต่างนะคะของเสียงฉิ่งกับฉับนะคะเสียงฉิ่งจะมีลักษณะแหลมกังวานและเป็นเสียงยาว ส่วนเสียงฉับนะคะจะมีเสียงไม่กังวานและเป็นเสียงสั้น นะคะ รูปภาพที่หนึ่งนะคะเป็นเสียงฉิ่งนะคะเสียงฉิ่งนะคะจะตีฝาฉิ่งด้านบนกระทบของฝาฉิ่งด้านล่างด้วยนะคะพร้อมกับยกขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะเสียงฉับนะคะก็จะตีฝาฉิ่งด้านบนประกบกับฝาฉิ่งนะคะด้วย ด้านล่างพอดีนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูลักษณะของจังหวะฉิ่งกันบ้างนะคะจังหวะสามชั้นนะคะก็จะเป็นจังหวะช้า จังหวะสองชั้นนะคะก็จะเป็นจังหวะปานกลางส่วนจังหวะชั้นเดียวนะคะก็จะเป็นจังหวะเร็วนะคะหลักในการจำนะคะสามชั้นคือช้านะคะสองชั้นคือปานกลางชั้นเดียวคือเร็วนะคะ อ่าเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนนะคะ อย่างที่ครูฝนบอกเดี๋ยวครูฝนจะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนให้กับเด็กๆอีกครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ สามนะคะ จังหวะหน้าทับนะคะ จังหวะหน้าทับหมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ อ่าจังหวะหน้าทับนะคะ เป็นจังหวะที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทหนังนะคะ เป็นเครื่องกำหนดจังหวะทำให้ทำนองเนี่ยมีความคึกคักนะคะ สนุกสนาน เร้าใจนะคะ อาทิตัวอย่างเช่นนะคะ ตะโพน กลองยาว กลองแขก โทน รำมนา กลองทัด เป็นต้นนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ เครื่องดนตรีไทยนะคะ ที่ให้จังหวะหน้าทับนะคะ ก็จะมีกลองทัด กลองยาว และก็กลองแขกนะคะ เดี๋ยววันเปิดเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะคะสำหรับเครื่องดนตรีไทยนะคะ วันนี้เราเรียนกันคร่าวๆไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะ เอาแบบให้พอรู้นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบเนื้อหาในบทเพลงกันบ้างนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบเนื้อหาในบทเพลงเนี่ย คือการเคลื่อนไหวท่าทางนะคะ หรือการแสดงท่าทางเนี่ยให้สอดคล้องกับความหมายและจังหวะของบทเพลงนั้นนะคะ เป็นการฝึกจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งจะส่งผลให้ทำไมคะเด็กคะ ร่างกายของเราทำไมคะ แข็งแรงนะคะ และก็เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วนั่นเองนะคะ นี่คือการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบเนื้อหาในบทเพลง ก็คือการแสดงท่าทางต่างๆนะคะ ให้สอดคล้องกับความหมายและก็จังหวะของบทเพลงนั้นนะคะ เป็นการฝึกจินตนาการนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ส่งผลทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ และก็เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว และนี่ก็คือตัวอย่างบทเพลงนะคะ ที่ใช้ในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบเนื้อหาในบทเพลง เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนนะคะ ครูฝนจะมาสาธิตนะคะ แล้วก็ร้องเพลงเกี่ยวกับเพลงรถไฟให้เด็กๆฟังกันนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ จังหวะท่าทางเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างบทเพลงที่ใช้ในการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเนื้อหาในบทเพลงนะคะ ก็คือเพลงแมงมุมลายนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนนะคะ คุณครูฝนจะให้เด็กๆฝึกร้องแล้วก็ปฏิบัตินะคะ ท่าทางตามบทเพลง ต่อไปค่ะ เราไปดูในเรื่องของการเคาะจังหวะกันบ้างนะคะ การเคาะจังหวะหมายถึงอะไรคะเด็กๆคะ อ่า การเคาะจังหวะนะคะ ก็คือการเคาะจังหวะให้สอดคล้องนะคะ กับจังหวะและทำนองของบทเพลงนะคะ จะทำให้ร้องเพลงและเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ได้ถูกต้องตามจังหวะเพลง นี่คือความหมายของการเคาะจังหวะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างเพลงที่ใช้ฝึกเคาะจังหวะนะคะ เพลงช้างนะคะ อันนี้ครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะร้องเพลงช้างได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำท่าประกอบกันในชั่วโมงเรียนเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ การเล่นเครื่องดนตรีนะคะ ประกอบเพลงนะคะ การเล่นเครื่องดนตรีประกอบเพลง ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเล่นให้ตรงตามจังหวะและก็ทำนองของเพลงนะคะ จะต้องมีสมาธิ มีทักษะในการเล่นดนตรี ก่อนการเล่นเครื่องดนตรีนะคะ ผู้เล่นเนี่ยควรฝึกปรบมือ หรือเคาะนะคะ จังหวะให้ถูกต้องก่อน เพื่อให้เล่นเครื่องดนตรีได้ถูกต้องและไพเราะนะคะ เครื่องดนตรีนะคะที่สามารถเล่นได้อย่างง่ายเลยนะคะ เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆคะ อ่า เช่นกลองและฉิ่งใช่ไหมคะ เป็นต้น ต่อไปค่ะ เราไปดูผังสรุปสาระสำคัญกันบ้างนะคะ ผังสรุปสาระสำคัญในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจังหวะดนตรีที่เราเรียนผ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรื่องหนึ่งนะคะ หรือเรื่องแรกนะคะที่เราได้เรียนกันไปก็คือเรื่องกำหนดนะคะ ความพร้อมเพรียงในการทำกิจกรรมนะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับควบคุมความช้าและความเร็วของบทเพลงนะคะ สามนะคะ เรื่องที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการบรรเลงดนตรีใช่ไหมคะ เพื่อให้มีความถูกต้องและมีความไพเราะนั่นเองนะคะ นี่คือ ผังสรุปสาระสำคัญนะคะ ที่เรานะคะจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องจังหวะดนตรีนะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้วหรือยังคะ อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อ่ะ ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้วเนาะ อ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดคือจังหวะพื้นฐาน ข้อใดนะคะคือจังหวะพื้นฐาน กอไก่ ขวาขวา ซ้ายขวา ขอไข่ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา คอควาย ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา โอ้โห ข้อนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะเฉลยข้อที่หนึ่งนะคะก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะข้อใดคือจังหวะพื้นฐานนะคะก็คือซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอันนี้เด็กๆเคยท่องกันแล้วหรือยังคะตอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่าเคยท่องแล้วใช่ไหมคะในการเดินขบวนพาเหรดนะคะโดยเฉพาะกีฬาสีที่โรงเรียนเราได้จัดขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะมีการเดินขบวนพาเหรดเนาะและระหว่างเดินเนี่ยเราก็จะมีการท่องซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายใช่ไหมคะเด็กๆคะ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะอ่าสำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีใครตอบถูกบ้างมีไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะต่อไปเราไปต่อกันข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สองนะคะโจทย์ถามว่าเครื่องดนตรีนะคะในข้อใดใช้กำกับจังหวะของเพลง เครื่องดนตรีนะคะในข้อใดใช้กำกับจังหวะของเพลงโอ้โหข้อนี้นะคะดูจากช้อยตัวเลือกแล้วนะคะง่ายมากไม่ยากเลยนะคะเราเพิ่งจะเรียนผ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้เอง กอไก่นะคะขลุ่ย ขอไข่ซออู้คอควายฉิ่ง เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปเฉลยข้อที่สองแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเฉลยข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะเฉลยข้อที่สองก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะเครื่องดนตรีในข้อใดนะคะใช้กำกับจังหวะของเพลงก็คือฉิ่งนั่นเองนะคะเราเพิ่งเรียนผ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ต่อไปค่ะเราไปต่อกันข้อที่สามกันเลยดีกว่าเนาะข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่าบอมเพิ่งบอมนะคะบอมเพิ่มบอมนะคะเป็นจังหวะของดนตรีชนิดใด กอไก่กลองทัด ขอไข่กลองยาว คอควายกลองแขก โอ้โหข้อนี้เด็กๆจะต้องใช้ความรู้รอบตัวนะคะจึงจะสามารถตอบข้อที่สามนี้ได้นะคะ แต่ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่สามแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเฉลยข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สามนะคะ บอมเพิ่งบอมนะคะ เป็นจังหวะของดนตรีชนิดใด ก็คือกลองยาวนั่นเองนะคะ อ่า มีใครตอบถูกครบทั้งสามข้อบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ อ่า เก่งมากค่ะ สำหรับคนที่ตอบไม่ถูกครบทั้งสามข้อไม่เป็นไรนะคะ เรายังเหลืออีกห้าข้อนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูข้อที่สี่กันบ้างนะคะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ถามว่า จังหวะกลองยาวนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกอย่างไร จังหวะกลองยาวนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกอย่างไร กอไก่สนุกสนาน ขอไข่หงอยเหงา คอควายโศกเศร้า โอ้โห ข้อนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เด็กๆต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวละกันนะคะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า และเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยข้อที่สี่กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะดูเฉลยข้อที่สี่แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเฉลยข้อที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สี่ก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ จังหวะกลองยาวเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกอย่างไร ก็คือสนุกสนานนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปต่อข้อที่ห้ากันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่าถ้าต้องการนะคะ ให้เพลงสนุกสนานเนี่ย ควรใช้จังหวะใด ถ้าเราต้องการนะคะ ให้เพลงเนี่ยมันมีความสนุกสนาน ควรใช้จังหวะใด กอไก่ จังหวะสามชั้น ขอไข่ จังหวะสองชั้น คอควาย จังหวะชั้นเดียว โอ้โห ข้อนี้ก็ง่ายมากนะคะ ไม่ยากเลย เราเรียนผ่านกันไปแล้วนะคะ สำหรับจังหวะของบทเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะช้านะคะ จังหวะปานกลางหรือจังหวะเร็วนะคะ เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะเด็กๆคะ อ่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยข้อที่ห้ากันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่ห้าแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเฉลยข้อที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ห้าก็คือข้อคอควายนั่นเองนะคะ ถ้าต้องการให้เพลงเนี่ยสนุกสนานนะคะ ควรใช้จังหวะใดก็คือข้อคอควายนะคะ จังหวะชั้นเดียว อ่ะมีใครตอบถูกครบทั้งห้าข้อแล้วบ้างมีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปเราไปต่อกันข้อที่หกกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่หกนะคะ โจทย์ถามว่า สิ่งสำคัญนะคะ ของการบรรเลงเพลงให้พร้อมเพรียงกันเนี่ย คือข้อใด สิ่งสำคัญนะคะ ของการบรรเลงเพลงให้พร้อมเพรียงกันเนี่ย คือข้อใด กอไก่จังหวะเพลง ขอไข่ผู้ร้องเพลง คอควายเนื้อเพลง โอ้โห ข้อนี้ก็ง่ายมากนะคะ ไม่ยากเลย ครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หกแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยข้อที่หกกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่หกนะคะ ก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญของการบรรเลงเพลงนะคะ ให้พร้อมเพรียงกันก็คือ จังหวะเพลง นะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปต่อกันข้อที่เจ็ดกันบ้างนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์ถามว่า การเดินสวนสนามของทหารนะคะ ใช้เครื่องดนตรีใดกำหนดจังหวะ โอ้โห ข้อนี้ง่ายมากไม่ยากเลยนะคะ การเดินสวนสนามนะคะของทหารเนี่ยใช้ดนตรีใดนะคะกำหนดจังหวะ กอไก่ ฉิ่ง ขอไข่ ฆ้อง คอควาย กลอง โอ้โห ข้อนี้ง่ายมากจริงๆค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังครูฝนเฉลยข้อที่เก้ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่เจ็ดแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเฉลยข้อที่เจ็ดกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่เจ็ดนะคะก็คือข้อคอควายนั่นเองนะคะ การเดินสวนสนามของทหารเนี่ยใช้เครื่องดนตรีใดกำหนดจังหวะนะคะ ก็คือคอควายนั่นเองนะคะ กลองนะคะ ต่อไปค่ะเราไปต่อกันข้อที่แปดนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้อที่แปดกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่แปดนะคะ โจทย์ถามว่าถ้าต้องการฝึกจังหวะเพลงเร็วนะคะ ควรเลือกฝึกด้วยเพลงใด ถ้าเราต้องการนะคะ ฝึกจังหวะเพลงเร็วเนี่ย เราควรเลือกฝึกด้วยเพลงใด กอไก่ นกน้อย ขอไข่ กอไผ่ คอควาย ช้าง โอ้โห ข้อนี้ก็ง่ายมากนะคะ ไม่ยากเลย และครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้า แล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยข้อที่แปดกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่แปดแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเฉลยข้อที่แปดกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่แปดก็คือข้อคอควายนั่นเองนะคะ ถ้าต้องการฝึกจังหวะเพลงเร็วนะคะ ควรเลือกฝึกด้วยเพลงใด ก็คือคอควายนะคะ เพลงช้างนั่นเองนะคะอ่ะมีใครตอบถูกครบทั้งแปดข้อบ้าง มีไหมคะเด็กๆคะอ่าเก่งมากค่ะ สำหรับคนที่ตอบไม่ถูกนะคะ ครบทั้งแปดข้อไม่เป็นไรเด็กๆสามารถนะคะทำแบบทดสอบย้อนหลังได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูฝนก็ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้กลับไปทำที่บ้านเนาะ แต่อยากจะให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนเนี่ยครูฝนจะให้เด็กๆลงมือปฏิบัตินะคะ อาจจะทำงานเป็นกลุ่มหรือเป็นเดี่ยวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในชั่วโมงเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย